งามเนาะผีเสื้อเหลืองๆ
เขาเหลืองแล้ว อีกจังน้อยทุ่งนาเป็นสีทอง เดี๋ยวก็ได้กินข้าวใหม่แล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องได้เวลาเขาขู่เขาป้าแล้วค่ะพี่น้องมาถือเลยก่อนจะคอยอธิบายไม่ต้องเว้าหยังมากมายพอแล้วรถก็แห้งแต่หลาย อยู่ข้างห้าง เขาไปเอาปะ พอแล้วเฮ็ดไข่เขียวโอ้เฮ็ดไข่ขาวคือหอดโคกหอดปลาโจนว่าสันจังหวะแหละ นี่ดอกดึงดอกบ้านค่ะพี่น้องเฮ็ดไข่ขาวดอกงามๆโอ้ยถือฝนโอ้ยขาแหม งามๆหอม โอ้ยจะแม่นเนาะตรงนี้คือมืดเนาะ ไข่ขาวโอ้ มันเป็น บ่งหลวมๆใบใหม่โอ้ งามๆโอ้ยสุดยอด นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อาด ไข่ขาวเห็นหุ่งบ่
เห็น
อือ โอ้ อะไรบ่ล่ะมันคือสีเมื่อยๆอู้แข็งอยู่ตัวล่ะ ตัวก็สีหอมค่ะ เห็ดไข่เขียว
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ
อันฝนก็ตก
พ้อกันคือเก่าครับ
ดีดีดีสั่งมันฝนก็ได้ เห็ดไข่เขียว ถึงใกล้ๆเลยพี่น้องน้ำที่ยศใส่ เห็ดไข่ขาว
รู้สึกว่าพายุจะออกแล้วครับ
ออกแน่เถอะพ่อพ่อพ่ออยู่กับพ่อพ่อ
ตกมานี่เขาล่มเขาหมุนหมดพี่น้อง
เฮ็ดเฮานี่ตีมันเปื่อย
นี่ ไม่กระตาครับ เว้นระยะไว้สองมือนี่ลุ้นกันพี่น้องว่าเห็ดสิออกหลายบ่
เสร็จภารกิจแล้ว เม็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวครับผม
แหว่งไว้ไวไว
นี่ครับ
ผากเลี่ย
ดอกสีใหญ่แน่จักน้อยล่ะพี่น้องเพราะว่าเว้นไว้อยู่สองมือครับก็สิ
ดอกใหญ่ยังคือเหลือซ้ำนี่
มันก็มีแนวกินแนวตอดไปแน่ล่ะเนาะ วันนี้เห็ดไข่ขาวครับ แวงแน่เป็นธรรมดาพี่น้อง ดอกตูมพี่น้อง แดดออกแล้วครับมื้อนี้
เบิดแล้วแหละ
เห็ด
ไข่ขาว
ไข่ขาวดอกตูมครับ นี่กำลังออกเลยพี่น้อง
คือลายๆวะ โอ้ยเห็ดปวก
พี่ครับอีกดอกหนึง
เต็มเลยเห็ดปวก
ใส่ โอ้เห็ดปวกไก่น้อย หลายอยู่ครับ
กำลัง
แต่ว่าป้านี่ดอกบ่ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง ดอกน้อยขาน้อยครับ ก็เลยบ่บ่ทันได้อยากเก็บ
โอ้ยเห็ดดินออกอย่างหลายดอกมันเปื่อยพูด
เห็ดดินดอกงามๆครับ
พูด หลายอยู่มันเปื่อยไข่เขียว
ดอกอู้ดอกนี่งามพี่น้อง
โอ้ยฝุ่น แม่น่ะไปอักกินอยู่นะ ออกมา หายออกยัง ออกแล้วฝุ่น
ออกแล้วโอ้แถวบ่มีหม่องติเลยพี่น้องดอกนี่งามแห้ง เห็ดตุ่มปุ่มเลย
เป็นจังสิ
ขาดเคิงเลยพี่น้องดอกนี่ มึงได้แบ่ง
เป็นจะได้เนาะกนิกาชาแนวแผ่ทอง เศร้าแผ่ยังเนาะ
อืม
บาสุวีดกะ ถอนแขวหายไวๆเด้อ
อ๋อ
แม่สะอิ่งแม่สะอาด
หายไวๆหายไวๆครับ
ย่าง ย่างน้ำโขกน้ำปลาขันแม่นเขาโขกเขาปลากะย่างระวังเลยเด้อ
เป็นกำลังใจให้กำลังท้องกำลังใส่ซะแม่
แม่น
อย่าหักโหมเด้อแป้งเอ้ย
ยายจะไม่ ยายจะไม่กล้าก็คือการคอยย่าง เก็บแค่ขาวอีกดอกหนึ่ง บอกแต่เขาพอม่านข่อยก็คือกันแหละ
เน้นเห็ดไข่ครับมื้อนี้
พอม่านก็ย่าง ระวังในเด้อ พักผ่อน
หลักๆก็เห็ดไข่แล้วครับ
พักผ่อนน้อย เดี๋ยว อุ๊บ
ดอกใหญ่ดอกงามดีพี่น้องเห็ดไข่ขาวครับ อ๋อ
โอ้โหเห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับ
บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าสองมือนอนฝันเห็นแต่เห็ดโอ้
ดอกตูมก็สิหายากแน่จักหน้อยพี่น้องก็สิมีดอกบานล่ะครับ เพราะว่าเทิงถือฝนเทิงเว้นระยะห่างสองมือนำ
เบิ่ง
สภาพส่วนมากก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ถือฝนแน่ โอ้ยน้ำตรงเรียงเลยเนาะ
อืม เอาเก็บภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วครับ ดอกใหญ่ครับพี่น้องดอกงาม
นี่แต่ดอกเมื่อยๆน้ำเนาะ
เห็ดไข่เขียวครับมันถือฝนธรรมดาแหละพี่น้อง นี่
อู้เอาได้บ่ล่ะ
อันนี้ก็ สั่นมึงกันนะ โอ้ยบ่บ่บ่
อีหลีนะ
บ่เอาบ่เอา
ก็สนะเนาะ
มึงลักษณะแล้วครับ
แต่บ่หอดเหือน
จงไว้ให้เพิ่นแพร่ลูกแพร่หลานต่อไปพี่น้องก็เอาไปหลายแล้วละดอกนี่ก็ได้ไปไว้สวนกับท่านเกิดอยู่รอรุ่นปีหน้าครับ
เห็ดไข่ขาว ได้บ่น้อนี่เนาะ บายเบิ่งแล้วขาสีแข็งๆอยู่ พอได้เล่มพอได้ปนอยู่
ไปเรื่อยๆครับ ดอกนี่ก็งามครับพี่น้องเห็ดไข่เขียวครับ
เอ้ยนี่เครือมาหน่อยปะวะนี่
บ่แมนบ่แมน
หูบ่
โอ้ยฮู้
นี่ สงสัยมีสิสิได้เล่มเฮ็ดหอดเดือนพฤศจิ ได้เล่มหอดพฤศจิกาแท้
นี่ ใส่มันกันนะบ่แมนเครือหมาน้อยใบบ่แข็ง
น่ะ
ใบจะเป็นขนๆนิ่มๆครับผม
เต หูอยู่ตัวนี้ก็ชนะ
บ่ฮู้จั่งใดอยู่บ้านผมก็เต็มอยู่
นะ
อยู่น้ำปลา
อยู่บ้านเฮาก็อยู่น้ำป่า นี่แม่นบ่วะ
บ่แม่น โอ้ยเป็นตาได้บ่ละดอกนี่
คือจังลกหยาบอุ้ย
อุ๊ย เอาซ้ำเอาได้แล้วครับพี่น้อง อ้อส่องไก่จักหน่อยครับพี่น้องดอกนี่ อุ้ยโอ้ย
มาดอกตูม
เอา ไปไปเอาดอกตูมครับดอกนี้บ่เอาพี่น้อง เอานี่ครับดอกตูม
โอ้ย
โอ้คือเป็นจั่งซั้น ผิดรูปผิดแบบไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วพี่น้อง ฝนเศร้าตกแล้วแดดออกจักหน่อย แต่อากาศก็เย็นแล้วครับเย็นนิดๆแล้ว ปาก
ลมวีวี
อืมลมว่อยๆแม่นครับลมว่อยๆก็
คือป้าสิลงหลุมเลยล่ะ
บ้านเฮาเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็เฮ็ดหลุมใส่ปลาแล้วล่ะพี่น้อง
ตาทอง
แม่นเขาก็เริ่มล่มแล้วล่ะ
ตาทองไปยามป่าได้อยู่
อืม
ในหลุมได้กระปูตัวหนึ่ง
แม่นอยู่ก็ถือว่าได้คือเก่านั่นล่ะครับ
แต่ในรอบก็หมานอยู่
รักษาสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเด้ออากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ไหนสิฝนแน่ไหนสิหนาวไหนสิลม ฮ้อนเด้มันอีกจักหน่อยฮ้อนเด้มันนี่เกี่ยวข้าวนี่ ยามมื้อเว้นฮ้อนยามมื้อเช้ายามมื้อแลงหนาว
บรรยากาศคือตากเขาหน้าตาโดยเลย
แม่นแม่นครับแม่น
หนาวหนาวห่อนห่อน
เนี่ยลมว่อยๆ
เขาแก่กับแหงแต่หายหาย
อืมหายโพดตะโดยเรื่องหาย หายแต่บ่มีผู้ย้านจักคน <laughs> อะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงกันครับ อ๋อนี่เห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อืมขาเพิ่น
ส่วนพี่น้องทาง ยุโรปทางอเมริกาต่างประเทศก็รักษาสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเด้ออีกจักหน่อยก็ว่าหิมะก็สิตกแล้ว
หมองแน่เขาก็ตกแล้ว
อืม
ป่านั่นเนาะป่าเขาตกแล้ว
ต่างประเทศนี่เพิ่นหังสิหนาวคักพี่น้องหนาวกว่าบ้านเฮาเพราะว่าเพิ่น
บ้านเฮาน้ำท่วมหลายหมอง
แม่นแม่นครับ
น้ำมาลาแต่ว่ามาคักปีนี้
คักอีหลี ครับโอ้เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
ไหน
นั่นดิ หลายอยู่ครับพอสามสี่หมู่พุ่นละหังบ่เอา
บ้านแล้วเถาแล้ว
อืมพุ่นเต็มอยู่
กำลังอุ้ย
พุ่นเดี๋ยวผมสิพาไปเมืองอีกมุมหนึ่งครับ
อีพอ อืมเห็ดไข่ขาวอีกดอกหนึงค่ะพี่น้องตาดอกงามๆ เราไปเก็บผักอยู่เดี๋ยวสะเจอสิ เก็บเอง อุ้ย ว้า นี่ ปาด อืมโอ้
เอเล่
คืองามบ่บ่อยากเอา
พูน หลายครับพี่น้องพูน
อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยเขาเอิ้นเห็ดปวกเขาตอกแตกนี่
นะมันดอกน้อยนะ
นี่บ่นี่เด้ดอกมันแตกๆนี่ คือเขา
ใส่
นี่ เบิ่งติล่ะ อืมมันคือเขาตกแตก
นะ
เออนี่
มันบานเนาะ โอ้ย
ขันตัดเอามันก็
มันบ่ได้แล้วพี่น้องมัน
ขันตัดเอามันก็นี่
ถือฝน อืม
เอาบ่เอาดอก
ไป
มื้ออื่นจะไปเอาหมู่ใหม่ จ้า สบายดีจ้า เดี๋ยวสิพาจอบ เอาวิเทศหยัง เฮ็ดหยังอ้ายขี้โพดสวด
ครับ
เฮ็ดหยัง
เตะบอลอยู่ครับ
พูดถึง อืม ถีบงปุ่งลง เตะบอล นี่นะเตะบอล
เก็บผักไส้ครับพี่น้อง
ผักใส่คือผักอะไร
ผักใส่คือ
อิหยัง
มะระขี้นกครับผม
โอ้ย
เกิดน้ำปลาน้ำดงนี่แหละมันแซ่บ
ลี ลีล่า เออ
เว้าหยอกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หัวเราะม่วนซื่นมื้อแลงสิไปเฮ็ด เมนูให้พี่น้องได้ แซ่บในในน้ำลายแตกน้ำลายเหี่ยนำกันพี่น้อง
น้ำลายแตกน้ำลายเฮีย
ครับกินอ่างคือเก่าหั่นล่ะครับ
ตำส้ม แจงหยอดผักใส่
บ่ครับ บ่ ขออุบไว้ก่อนพี่น้อง
อืมอืมผู้ใดมักนี่ แบบนี้เลย
นี่ครับ ปลาเกิดน้ำปลาน้ำดงครับ
คนในคนในแขวดีๆนี่เขาม่วนแจวเลยได
แม่นครับกินกับส้มตำกินกับลาบกินกับอิหยังก็ได้กินกับ
กินกะลาบบ่กินกะลาบ นี่เด้นี่เด้เอาไปตืมนะเป็นหยังนี่
กินกับแจ่วก็ได้
นี่สิได้นะสิได้น้ำลายไหลนี่
อิหยัง
นี่
โอ้ บ่ไหวดอกพี่น้องส้มแรง มดแดงถ้ากินแต่ไข่ของเพิ่นก็พอแล้ว
ตัวเดียว น้ำไอ้รับตาปีบๆเลยได้นี่
ครับ
แต่ละหน่วยปรากฏเห็นหน่วย
นี่ดิ
บ่อยู่น้ำกำมือนั่นแหม นี่ปีนออกมานี่
โหนี่
นี่ เออนี่
เออนี่ ใช่ล่ะ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องหน่วยส่ำนี้ล่ะครับพอดีกิน
นี่นี่นี่อีก
อ่อนๆหนึ่งคำต่อหนึ่งลูก
สอง สองลูก ต่อหนึ่งคำก็ได้
ครับ
อ่ะเก็บผักเก็บหญ้าไปนำ เอาเอาเอาไปเป็นแนวเบิ้งมันสิคือบ่ นี่ดิ
ก็หน่วยน้อยๆแบบนี้ว่ามันแซ่บ
บ่แน่ได้คันไปปลูกเลาะบ้านมันอาจสิใหญ่ เนาะ
มันก็เป็นตามดินล่ะพี่น้อง
ไหนเบิ้ง มีอีกบ่ บ่มี นี่หน่วยอันนี้ตอนหน่อยๆเสาเจยกินดีดีดีเนี่ย เป็นเครือๆแม่ เคยกินบ่เพิ่น เฮ้ย
กินกินคือกันครับ
ติ นี่นะ
อันใด
นี่หน่วยเป๊ะๆนี่แหม
บ่บ่ครับบ่เคยกิน
กินว่านี่
บ่แม่นหมากอันอิหยังอันสีเหลืองๆเนี่ยมันสุกนั่นแหม
บ่ หมากสีเหลืองๆนั่นเขาเอิ้นหน่วยตำลึงแถวบ้านข่อยเอิ้นได้ภาษาท้องถิ่นบ้านข่อยเอิ้น
บ่แม่น ตำลึงกะผักตำมิ้นต้นตัวเนาะ
ตำลึงตำนินนั่นแหละนี่อันนี้แป๊ะๆนี่กินดีคัก
หน่วยเหลืองๆที่มันเป็นเครือคุ้มดินน่ะนะ น้ำข้างทางน่ะนะ
อ๋อเออ
เป็นสมๆหวานๆน่ะ
โอ้ยบักอิหยังดอกบัก
จักหมากอีหยังล่ะบ่ฮู้จักชื่อมัน
บักบักบักพงโผโอ้บ่แม่นดอกโอ้
แม่น
บ่ฮู้ดอก ให้ข้อมูลผิด
คงโผก็เป็นต้นเนาะ
เคยกินอยู่นั่นแหละ อุ้ยพ่อละวะสิเอาไปออมหยังหลายเอาแท้
ครับพอแล้วคือกันล่ะพี่น้องเอ้าส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะขมแน่อยู่ดอกพี่น้อง
ขมก็ใส่อยู่ผ้าผ้าสวนเฮามันบ่แซ่บติเฮ็ดจะได
จงไว้ถ้าเอาแนวครับ
ติ
บ่อยากเอามันอีโตน ปลูกแล้วก็บ่อยากเด็ด
บ่บ่อยากเลี้ยงซะพ่อดอกจัง จังโจดไปเอาเบิด
หาน้ำปลานี่ล่ะจังแซ่บพี่น้อง
ไปพอแล้ว เดี๋ยวหน่วยมันนำพูดอยู่เทิงกำมือก็มี
ขมอยู่ดอกครับถึกหม้อก็หดลงส่ำหอบมือส่ำนี้ล่ะนี่
บ่ได้ใส่เทิงเกลือบ่
ก็อุ้ยอันใดมันแก่ก็บ่เอาล่ะเนาะมันสิยำขาดติ
หูดเลยเนาะ
หวดเอาแต่ใบกับยอดครับไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย
ไป ย่างหา หลายจุดหลายหมองแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่แล้วค่ะพี่น้อง มาพอหายคิดถึงคือหอดโขกหอดปลาเนาะค่ะเนาะแต่พอปนพอแจวอยู่ แล้วแรงแล้วง่าย แล้วสามขาพุ่น <laughs> ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกทุกการติดตามนำเด้อค่ะ พอดี กะแล้วธุระแล้วก็มาหาเห็ดได้ซ้ำนี้แหละค่ะฝนตกอยู่รออีกสองสามมื้อสิออกหลายแถแน่นอนสวัสดีค่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ ด้วยดีเสมอมาแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
คลิปอาชีพยาว
<laughs> อาจสิมึงบ่อิ่มปานใดพี่น้องพ่อ
แม่น
พ่อคิดอยากนำอีกนี่ล่ะส่ำกันกับกินส้มตำหลายๆคนนั่นล่ะครับกินพอเสียดายมันจั่งแซ่บ
กะ เฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดน้ำมาเจ้าก็บ่ถ่ายเนาะเกือบถ่ายแต่เฮ็ดไข่
อืมบ่ได้ถ่ายครับ
ไป
ไปแล้วครับ
หยังดอกดีกว่าบ่
กลับบ้านแล้วขอบคุณทุกๆท่านครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ดีกว่าบ่เห็นโคกดีกว่าบ่เห็นเห็ดปะ นี่มาเฮือนแล้วใส่พระธาตุ ได้บ่หลายแต่ก็พอได้กินได้อยาก ของป่าอาหารป่า ได้ซ้ำนี้แล้วค่ะ หลายเติบอยู่